โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาสอนนะครับ วิธีการลง Tf2 Classic นะครับ นะครับ เราจะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ Steam นะครับ แล้วก็ได้อยู่ที่ Steam Library นะครับ แล้วก็เข้าที่ Tool โอเค จากนั้นนะครับ ขึ้นเลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ Source SDK นะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกเลยนะครับ สองพันสิบสาม นะครับ ให้เป็น Multiplayer อย่างนี้นะครับ อันนี้คือผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ส่วนตัวเกมนะครับ มาที่เฟซพันที่ผมให้มาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นะครับ แต่นั้นลิงก์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ โหลดตัวนี้ก่อนนะครับ โหลดตัวนี้เป็นตัวเกมตัวแรกนะครับ จากนั้นก็กดโหลดตรงนี้นะครับ โหลดดาวน์โหลดคอมพิวเตอร์นะครับ นะครับ พอทีนี้นะฮะมันก็จะโหลดไปจนสุดนะครับ ทีนี้มันก็จะมาขึ้นตรงดาวน์โหลดของเราเลยนะครับ มันจะไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องมาโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มามาที่นี่นะครับ patch นะครับ เรามาดูที่เรื่อง patch กันก่อนนะครับ patch นะครับ พอเราคลิกมานะครับ มาโอเค มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็โหลดตัวที่เป็นแดงๆก่อนนะครับ ตัวที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับ โหลดเข้าไป เป็นลิงก์เมกาเหมือนกัน โอเค โหลดแบบเดียวกันนะครับผม อ่ะพอหลังจากเราโหลดมาเสร็จแล้ว เราก็โหลดตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดแปดจุดสาม hotfix หนึ่ง นะครับ โอเค อันนี้ลิงก์เมกาเอ้ลิงก์ MediaFire นะครับ เป็นกันอยู่แล้ว โอเค กดโหลดไปเลยนะครับ นะครับ พอหลังหลังจากเราได้ไฟล์พวกนี้มาแล้วนะ นี่ นี่คือทั้งหมดนะครับผม จากนั้นก็ให้เข้ามาที่นี้นะครับ คลิกขวาที่ property นะครับ แล้วก็ local file นะครับ แล้วก็ browse local file โอเค ออกมา ตอนนี้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ไปที่ Steam App นะครับ Steam App แล้วก็ Source Mod นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เราก็จะเอาตัวเนี้ย ไฟล์ที่เราแตกไฟล์เนี่ยครับ ลากไปเลยนะครับ เอาตัวนี้ลากเข้าไปก่อนเลยนะครับ Tf สอง Team Fortress Classic นะครับ Team Fortress สอง Classic โอเค ลากไปเลย แล้วก็รอมันแตกไฟล์สักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากมันแตกไฟล์เสร็จเราก็จะนำทำการลากตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ ให้รอมันโหลดลงใน Source Mod นะครับ จากนั้นนะครับ พอเรารอตัวนี้นะครับ เราก็จะแตกไฟล์ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ แยกไฟล์ออกมาเลย โอเค เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่อ่ามีเป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็จะมีพวก อ่าโมเดลอะไรครบถ้วนนะครับ สีเหลืองเขียวนะครับ ถ้าเกิดคุณลงอันนี้แล้วคุณไปลงข้ามรุ่นปุ๊บ คุณก็จะเข้าเซิร์ฟอื่นไม่ได้ จะไม่สามารถจอยทีมสีฟ้า เอ้ย ทีมสีเขียวและเหลืองได้เลย นะครับ แล้วรอมันโหลดด้วยนะครับ รอมันโหลดทั้งสองอย่างเลยครับ เราจะลากมันไปทั้งสองอย่าง คือไฟล์แรกๆหลังๆเนี่ยมันจะไอไฟล์หลักๆเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ จะถึงสองกิก หรืออันนี้เท่าไหร่นะครับ ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ประมาณสองกิกนะ โอเค โอเคนะครับ ตัว แปดจุดศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ เราจะแตกไฟล์ตัวนี้ นี่ก็คือ patch ปัจจุบันนะครับ โหลดแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเสร็จ ตัวนี้ยังไม่ต้องก็ได้ครับ มันอยู่ในกลุ่มนะครับ ตอนนี้เอาเอานี้ก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัว อ่า ที่ไม่ใช่ตัวหลักเนี่ย ตัวที่เราแตกไฟล์มันนี้ ตัวนี้นะครับ ลากไปในกล่องนี้เลยครับ ลากทับลงไปเลย copy โอเคนะครับ มันก็จะรอรอรอโหลดไปเรื่อยๆครับ <coughs> แล้วด่านนะครับ ในทางในเซิร์ฟนี่ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ คือถ้าอยากลองเนี่ยก็ต้องทนกับ ping หน่อยนะครับ คือ ping มันจะเยอะมาก เพราะมีแต่เซิร์ฟต่างประเทศนะครับผม จะไม่มีเซิร์ฟไทยแลนด์แน่นอนนะครับ คือถ้าอยากเล่นก็ต้องเปิดเล่นเองนะครับ ต้อง ต้อง ต้องลองนะครับ ถือว่าสนุกนะครับ โอเคเหมือนกัน ตอนนี้เราปิดไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอา อย่าลืมนะครับ ขอย้ำนะครับ ลงตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวหลักเลยนะครับ กิกกว่าๆนะครับ สองกิกนะครับ แล้วส่วนตัวนี้นะครับ เราก็ลงตัว แปดจุดหนึ่ง นะครับ เอ้ย หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ นะครับ จะเป็น สี่ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย เมกนะครับ เพราะตัวนี้จะเยอะหน่อย แล้วค่อยลงตัวนี้นะครับ อย่าลงข้ามนะครับ มันไม่งั้น ไม่ติดจะอะไรไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นะครับ เราจะเราลงเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จครับ เราต้องไปตั้งตรงนี้ครับ เกี่ยวกับเข้าไปที่ Tool เหมือนเดิมครับ เกม แล้วก็ Tool แล้วก็พอเราโหลดอันนี้เสร็จนะครับ ต้องโหลดนี้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อย เล่นนะครับค่อยเปิดเล่นนะครับ แล้วก็ Source SDK ตัวนี้นะครับ ให้คลิกขวา Property แล้วก็ เข้าที่ Beta ปกติมันจะอยู่นี้ใช่ไหม None ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ เปลี่ยนให้เป็น upcoming นะครับ เราก็จะเล่นได้นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการปิด Steam ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดใหม่ พอเปิด Steam ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัว ที เอฟ ตัว Tf สอง Classic นะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงเกมเราเลยนะครับ นะเห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ สำหรับวันนี้เราขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ